มื้อนี้เราจะมาพาใบบุญและก็ใบบัว มาลิ้นวัดเชียงทอง เป็นวัดที่เก่าแก่ของหลวงพระบาง กว่า สี่ร้อย กว่าปีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย ไปทุกคน ปกติจะซื้อปีเนาะ แต่ว่าน่าจะเข้าฟรี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด อันนี้ก็จะเป็นโลง โลงศพแล้วก็แล้วก็รถอ่ารถแห่โลงศพในสมัยก่อน นี่ก็จะเป็นเครื่องเก่าแก่โบราณ จะมีเงิน เงินสมัยสมัยตะกี้ เงินของอ่าเจ้าชีวิตตะกี้ จะมีรูปของเจ้าชีวิตตะกี้เนาะ มีเงินจีนด้วยนะ อยากไปดู เฮ้ย เราจะมาเสี่ยงเสี่ยงโชคกันเนาะว่า เจีย สิได้หยัง สิเป็นหยังเบิ่ง ไปก่อน เอาไปคนเดียวจับเอา จับเอาหนึ่งจับเอาหนึ่ง จับเอาหนึ่งเข้าไป เข้าไป เนาะ เออ เบิ่ง เบิ่ง ทุกคน สาวส่ง ให้ใบบัวจับก่อนนะ นี่ใบบัวเลือกเหรอ อันนี้ไม่ยังกบ ที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบสองสาวสอง ใบที่สาวสองต้องนางวิสาขาได้พัสดา เศรษฐีดีแท้ ยศศักดิ์ดี ทางเงินคำค่าทาส ก็ยังอาจมีมาภริยาน่าฮักก็จะเกิดปรากฏของที่หมดก็จักได้คืน ศัตรูอื่นจะคืนดี มีบุตรี จะได้เพิ่งเที่ยวทางเดินจะประสบโชคอันยิ่งใหญ่ เป็นโลขาจะให้ดี มีคดีจะชนะ อืม ดีทุกคน ของน้องบอยใบที่สิบเอ็ด <coughs> ใบสิบเอ็ดนี้ ทึกทีสิ้นใส ยิงกุมผัน เมียวมรมรณาห้ายหอน ทานจักมีบุญกาศัตรูมาร สูญเสื่อม ทุกทีน้อม ว่างได้เพิงบุญ ลาบยศนั้น เซ็งซา ลือสา โลคาหายโศกเวียกมาไก ท่ามการค้าขาย อย่าจงใจประกอบ ท่ามเทิงการยกย้ายดีแท้แน่นอน ให้บอยย้ายไปเมืองไทย <laughs> อยู่ไทย ไป พระที่เก่าแก่ของหลวงพระบางในสมัยก่อน อันนี้จะเป็นไม้ไม้หมดเนาะทุกคน เพิ่นสร้างแกะสลักด้วยไม้หมด อืมอ่าบัดนี้เราสิเข้าพาไปเบิ่งวัดเนาะในในในอารามในอาหามของวัดเนาะว่ามันสิเป็นอะไรวัดทรงนี้แหละจะเป็นในระยะเจ้าชีวิตสมัยก่อนเนาะสร้างแล้วก็อ่าอยู่มาได้สี่ร้อยกว่าปีแล้วเนาะไปเราเข้าไปเบิ่งทางในกัน ไปทุกคนเราจะเข้าไปทางในก่อนอื่นเราจะมาซื้อดอกไม้ไปบูชาทุกคนมาบูชาอาวุธนำกันเด้อโทรมาหาทางเช้าโอ้ย ไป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  เอาโยงไว้เลย ไปทุกคน เขาจะไปถ่ายอ่าบริเวณวัดนี้ให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะไปไปกันเลย ใบบุญนี่ดื้อแหงทุกคน นี่ก็จะเป็น อ่า บอนใบพระเนาะ โอ้ยจับดีๆจับใบบัวดีๆ บรรยากาศคักหลาย ใบบุญนี่ดื้อพิลึกพิโล เจ้าคือดื้อเถอะหึ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ อ่านักท่องเที่ยวมานี่ก็ต้องได้มาเห็นเนาะ นี่ อันนี้บริเวณวัด งามหลายทุกคน อากาศมื้อนี้กำลังดีเนาะ สดชื่น อ่ะ ใบบุญนี่อยู่ไม่นิ่ง นี่ สถาสถาปัตยกรรมในสมัยก่อน อยู่ทางฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำน้ำ น้ำโขงน้ำคลอง ไปเฮามาลา เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนนั่งลงไปไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อบ๊ายบายทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งทุกๆมื้อ นะ